อยู่ที่ นี่แม่ใหญ่สวรรค์ นี่แม่ใหญ่วันศรี อันนั้นพ่อใหญ่บุญจันทร์ อันนั้นพ่อใหญ่จรัส ลัดกับวันนี่ไปใส่บ่พ้นกันเนาะ หมอแคนวอนมาจากพลเมืองพลมาจากเมืองพลเป็นใดพี่น้องเอาเอ้ยอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนบัดนี้สวัสดีปีใหม่ เบิดสุขุสุขคนให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพแข็งแรงข่อยเกิดน้ำแต่พ่อใหญ่มานั่นละเหตุจังไหนข่อยเคยหยอกกับเราพวกเจ้าเห็นบ่อยู่ใน YouTube มาหนา ดังไปทั่วประเทศแล้วให้ถือว่าบ้านนาเลิงนี่ประสันบ้านหัวนาเลิงลำกับหมอลำวีระชัย ข้าเจ้าเราขึ้นหอดขึ้นถึงบ้านหัวนาเลิงนี่อยู่หมองใดพะนาวาอันอยู่พุ่นละอยู่แถวป่าท้ายพลละสวัสดีพ่อแม่กับพี่น้องทั้งมวลสวัสดีทุกทุกท่านกับพี่น้องทั้งมวลหลายสมควรพอดูทั้งเท่าแก่เยี่ยวหู น้องหนูผู้เมื่อนมองผู้เล่าเฝ้ายันก็ให้ผัวมาเมียมา ทั้งเท่าแก่ชาลาผู้เฝ้าบ้านเหมือนกัน คือเมื่อนี้ท่านเจ้าภาพได้ให้เกลียดผู้ขาคือหมอลำสุวรรณขึ้นมาบนเวที ผ่านสายหูสายตา ผู้บ่มาโอ้ยน้ำลายแตกใจบังยม ผู้บ่มาคงได้ฟังแต่เสียงฟังแต่สับสำเนียงบ่ไพลอสานอ ผู้มาฟังมาดูได้เห็นโลกเห็นน้ำสีลายงามบ่ปานใดฉันขอกราบอภัยหาบ่ถูกกับตาฉันขอความกรุณาอย่าเฝ้าเอินมาดา หมอลำ เด้อ โอละนอ มาเด้อพ่อใหญ่มา เอ้ย ห่วยขึ้นหอดว่าคือหยอกเนี่ยเนาะ เอาอันนี้จังมาฟังเอาเด้อจังมาฟังเด้อเจ้าละคุณพอศรัทธาฟังเด้อเจ้าละคุณพอศรัทธาเมื่อนี้เป็นเวทเราไปของบุญโน้นส่งศาสนากรรมบุญไปในเรื่องทำบุญเพื่อเราจะเป็นตนทุนนำไปข้างหน้าคำสั่งสอนเพื่อนเราบ่ทำบุญได้บุญบ่มีสิ่งมีสุขจะได้คือเก่าอันนี้ส่งบอกเราไปเชียร์รักตัดตอนงานการคือกระบี่หมอลำก่อนแอวเราสาวเดืองหมอลำดีเป็นขับไปงานเจ็บตอนสองหาเต้นนักสมองโวหารฝีปากผู้ที่หนึ่งก็หากคือหมอลำละสวนผู้ที่สองก็หากน้ำเสือละผู้ชายผู้ที่สามนั้นหากน้ำเสือผู้หญิงเลี้ยงแม่ไปหมอลำเมียไปเห็นว่าลำดีตลอดพวกเมธีบัณฑิตนักปราชญ์ ตลอดคณะญาติพระสงฆ์องค์การ ขอโปรดเกล้าประทานอย่าถือลงโทษ ขอบัณฑิตอย่าโกรธให้ดาราวีชนะลำละก็ดีตกตาละกะตึง ลำจังสีลำกะลำคือไปขาดขาดเกินเกิน หากอยากได้แต่เงินศรัทธาผู้จังมาประจำเงินแล้วกันบ่มาอย่าจะกาทั้งย่านเสียเวลา ของออกเจ้าพี่น้องผู้ของสั่งก่อบุญ เดี๋ยวนี้ฉันคิดบุญยุ่งอยู่พอแห้ง หน้าตาสินกันขอจะขาดทุนความรู้จะสะกดตาหลงลำไปจนหูอด สาธุไปลำไปจนหู บอกพ่อลุงแม่ไปจะถือหน้าดากวน เว้าถึงการจดจะเปรียบเพียนเบาบาง เอาแต่ทางผู้ชาย เสียผ้าเดินตามทางยังได้ก็ตามเร็ว ขออย่างเดียวอย่ามาทำมาใส่งอแงหาแงก็จะนานแล้วไปอภัยเอาไว้เพียงหลัง เว้าถึงการวาดปะผู้ฟังบ่ยังหัวเราะ บางที่ไปตกหมอเท้าเด็กก็เป็นได้ แต่ขอยอมคุณโดยแต่หัวที่สากรต่อไปข้างหน้าไปคนในเท้าดี คนเดยคนคนเอ้ยคนเพิ่นว่าคนเฮานี่แข่งแต่การงาน วาสนาสมภารแข่งกันว่ามีใด นายเอ้ยนายเห็นว่าคนเฮให้ยย่อโตเกินสวนบาดาดี ล่ะคนเราที่องค์โปนั่งเอาที่องค์โปนั่งเอา เอ๊ะ ย่างเข้ามาเฮ็ดเป็นเบิดเนาะ เป็นฮอดเบี้ยมันว่ะ น้อยๆ ขึ้นมาบ่มีสะทกสะท้านเลย เหลียวหน้าเหลียวหลังยกมือแกแดแกแดเป็นเลย เอามันเลียดเลียดมาเลียดมาเลียดศิลปิน บ้านนี้ก็แม่นบ้านหมอลำซะแล้ว ฟังลำดีว่าซั่นเนาะ ผู้ใดก็เข้ามา ผู้ใดก็มาเห็นเบิดสุโขสุคน บาดนี้หมอลำมา แม่ใหญ่พึ่งเด้เนาะ ผู้ตายเนาะ
เดี๋ยวเราอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวนี้ฟ้อนอยู่นี่ล่ะ
แม่นอยู่ แล้วก็ฟ้อนอยู่นี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นกายเทียมเฮา มันกายหยาบแม่นบ่ เฮาก็เลยบ่เห็นเพิ่น มันเบิดละเนาะ บาดเนี่ยพวกเฮาก็ได้เบิด เบิดไผภาษีว่าอีกละเนาะ บาดนี้เบิดผู้อ้วนผู้ไปผู้มา ผู้เป็นแข้งเป็นขา พ่อใหญ่กึ่งกับพ่อใหญ่กึ่งละ บาดเนี่ยจักมันหยัง ขาก็ยังหลาย พันยังเป็นไหลใจลอยโจยไปทั่วที่โปโลดบาดเนี่ย ข่อยว่าเพิ่นซื่อๆ เด้ แต่ข่อยก็เป็นคือกันนี่หั่นนี่ เพราะข่อยสิกล้าว่าก็เพราะข่อยเป็น เพิ่นก็มีขาสู่คนนั่นล่ะ แต่ว่าคันบ่มีขาก็ไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ คันมีปากก็ผัดได้ลำผัดได้เว้าไปซะแล้ว เว้ามันมีหลายเว้า เว้าดีก็มี เว้าชั่วก็มี เว้าบ่ดีก็มี เว้าม่วนๆ ก็มี เว้าให้ถืกกันก็มี เว้าผิดกันก็มี เพราะว่าปาก แต่ว่าปากบ่คือกัน ปากเทวดาเจาะมันต่างหากเด้เฒ่าพ่อลุง ปากเทวดาเจาะต่างหาก คันปากผีเจาะน่ะมันจั่งค่อยยาก เจ้าว่าหา เจ้าว่าผีละมา พ่อใหญ่กึ่งเอ้ย มาพาม พาม พาม มาพาม มา สังขารเป็นไปแล้วบ่ว่ากัน เอามื้อนี้พวกหมอลำก็สิได้มาบ่ได้ลำโดนปานใดดอกมันหลายคนให้วางสร้างโลดซอยกันเฮ็ดซอยกันทำซอยกันสร้างซอยกันเปลี่ยนนี่ล่ะหมอลำเฮามันก็จะเป็นสายบุญสายคุณสายธรรมคือกันสายหมอลำคือกันไผเป็นหยังก็ได้นำเบิงไผเป็นหยังก็ได้นำแย่งเพราะฉะนั้นจะเอิ้นน้องเอิ้นพี่เอิ้นอ้ายเอิ้นไส้มาเบิดสุขสุคนจังได้มาร่วมบุญร่วมกุศลเมื่อนี้บ่มีหยังสิมาฝากพ่อฝากแม่พี่นางพึ่งเอ้ยเจ้าอยู่ไสก็มาเด้อบัดเนี่ย เจ้าอยู่ไกลอยู่ไกลปันใดไกลมารับกองบุญพวกเจ้าซะบาดเนี่ยพี่น้องเอ้ย แม่ นางเมเย่อยู่นี่คือว่าบ่ล่ะเนี่ยฮะเนี่ย น้องเบิ่งสันแล้ว ถ้าข่อยลำดองดองอยู่นี่ข่อยหูเมียขึ้นเอ้ากูว่ามันกูตายแล้วบ่แม่นตัวเสียดิ ลังมือไปเนาะกลับขึ้นมากูสิฮอดบ้านบ่นอผ้าขาวสิมาปกหน้ากล้วยบ่ไดนอ กลับไปกลับมามันกันยากนี่ล่ะแม่ใหญ่เพิ่นว่าสังขารคนมันคอยถอยลงมา มือละน้อย ถอยลงมา มือละน้อยจักมันเท่า แม่นแต่เอิงจักมันเท่า แม่นแต่เอิงเอ้ย น้องเอ้ยโอ้ยน้อง น้องโอ้ย พ่อใหญ่กึ่งกะดีแม่ป่ายีพ่อลุงกะดีพี่นางพึ่งกะดีเพิ่นว่าคนเฮานี่ยามว่าตายไปแล้วหามเข้าไปในป่าส่วนรูปร่างกายเอาไฟ เผาหมอดเมียนเหลือไว้แต่ฝุ่นฝอย ย่านตายบ่มาคือแข้งคอยลงขักปานนั่นเนี่ย ไฟ ไม่เบิดเรียบร้อยเหลือแต่ฝุ่นเป็นกองฟอนอ่อนซ้อนเด่นนอสังขารธาตุสี่พังทลายเมียนวิญญาณเวียนลอยลองหนีไปอยู่ทางเงินบ่มี มือสิกาบคืนเมียนเสียเอินเลี้ยวกะเอิน เมียใหญ่พึ่งเมียนเสียเอินแล้วกะเอินบ่มีแล้วว่าสิเห็น พ่อใหญ่กึ่งเอ้ยทุกคนหนีบ่เว้นดอกเสือว่าความตายบ่ว่ายิ่งหรือสายทุกคนต้องตายแน่เป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็มาตายอยู่คือเก่าบ่ว่าหนุ่มบ่ว่าเฒ่าเก่า เกี่ยวเข้าใส่ตาย พี่นางเอ๋ยวิญญาณเจ้าจักสิดีและสิลายไปทนทุกข์เสวยสุขอยู่ใส่นอน้องเมืองเมียนเดียนสวรรค์บนดีกับใครบางพอใหญ่คือ บ่มีทางเสียหาพอกำไผมันได้สร้างก่อแต่เป็นคนนั้นนอสร้างความดีไว้แล้ว สร้างความดีไว้แล้ววิมานแก้วเทพเพิงพาม นั่งสองเท่าข้างหน้านี่แม่ เลียปากลิบแลบลิบแลบวัด เลี้ยวไป โอ้ย บ่โอ้ยดอกให้เว้าแล้วก็จินตนาการน้ำก่อนลำฟังไปแล้วก็ชีดน้ำสังขารเจ้าของนั่นล่ะ <laughs> บาวิมานแก้วเทพเพิงพานั่งฟังลำอยู่นี่ผู้ใดทำสัวซาตกหน้าลูกอเวจีแสนทวี ความทุกข์ลำบากหลายกายฮ้อน นอนในไฟในหม้อเหล็กทองแดงเพิ่นแดงทางโยมมาโทษบ่มีฟัง ทำกำหยังเพิ่นกะฮู ทำกำหยังเพิ่นกะโหต้องทนสู้ต่อกรรมพี่นางพึ่งเอ้ยผัวเจ้าทำบุญสร้างเอาผลทานมาอยู่ซอยลูกเจ้าทำบุญสร้างเอาผลทานมาอยู่ซอยสาธุ โยมมาลาดให้ปลดปล่อย โยมมาลาดให้ปลดปล่อยเอาผลบุญเข้าช่วยให้เบาบางเด้อวางกรรม สาธุเด้อพ่อใหญ่กึ่งขอวอนไปหอดกรรมเจ้าหน้าที่ทั่วการโยมพระบาลผู้ตัดสินผู้ไต่ทวนส่วนเรื่องเลี้ยงลงมาทางนี้นายบัญชีเจ้าหน้าที่ขอเชิญ ขอเชิญเด้อให้เปิดอ่านในบัญชี ให้เปิดอ่านในบัญชีมีบอกคนซื้อนี่คันมีแล้วให้ปล่อยวางญาติเพิ่นทำบุญสร้างเอาผลทางมาแลกเปลี่ยนแม่ใหญ่เพิ่งเจ้าอย่ามาวนเวียนรับกองบุญส่วนนี้สาแล้วจังคอยไปแสนอะไรเสียงหมอลำเขาอื่นเชิญวิญญาณให้กราบเท้าทั้งลูกชายลูกสาวทั้งหมู่ญาติพี่น้องได้ทำสร้างกระส่วนบุญเขตเห็นนี้คิดเห็นตั้งแต่พุ่นแม่ยังอยู่เป็นคน แม่หนอ เหตุเห็นตั้งแต่กี้แม่ยังอยู่เป็นคน แม่ได้อดทนหากะสร้างความดีไว้ เป็นฮั้วสวนเฮือนบ้านงัวควายคันนาให้ แม่บ่เอาไปใส แบ่งให้ลูก แบ่งให้เต้า แบ่งให้ลูก แบ่งให้เต้า กะพอได้กะเฮ็ดกิน ขอวอนไปตลอดสิ้น ท้าวท่านอมรินทร์ พ่อพระอินทร์ ท้าวสักกะตลอดจาตุมท้าว ให้มาดึงให้มาหนาว ให้มาดึงให้มาหนาว ดวงวิญญาณเข้ามาส่งแน่เด้อ ขอเชิญเด้อ ขอเชิญท้าวบุญส่ง ขอเชิญท้าวบุญส่งกงพรี แม่ธรณีผู้เพิ่นเฮาอยู่เปิ้นกะทางใต้กะแผ่นดิน ขอวอนไปตลอดสิ้นเจ้าที่ภูมิสถาน ทั้งเทวาอารักษ์ให้เปิดทางอย่าปิดไว้ ว่ามาเด้อแม่ใหญ่พึ่ง เจ้าอย่าไปยืนไห้อยู่ทางไกลเพิ่นสิตื่น ฝูงคนแตกวึนวึน ฝูงคนแตกวึนวึนอยู่ทางพี้จังแม่นบุญ อย่าไปยืนอยู่ทางพุ้น หมาบักแดงมันสิเห่าเจ้าแล้ว หมาบักดำปัดแหงหายลายจองสิคุบขามา แม่มาทางนี้ มาแม่มาทางนี้ พ่อใหญ่กึ่งเจ้าอย่าฮ้องไห้เด้อ มาแม่มาทางนี้ มาไวๆ เจ้าเลี้ยงเด้อแม่เด้อ ลูกชายเอ้ย เอิ้นเอาแม่เฮาเนี่ยเด้อ พ่อใหญ่กึ่งเอิ้นเอานี่ วิญญาณเจ้าคือสิเบิดแท้แล้ว จากพองหัวพองหางเสลมคมจีดิน ยินดีหลายผัวเจ้าทำทานให้ก็พอใจคู่สุอย่าง ยินดีหลายลูกเจ้าทำทานให้พอใจคู่สุอย่าง ญาติพี่น้องร่วมบ้านก็มาเฝ้ากะแยง เอาฝ้ายมาผูกแขนไว้ อย่าหนีไปทางอื่นเด้อพี่นางเอ๋ย อย่าหนีไปทางอื่น เจ้าอย่าแล่นกลับคืน กองบุญตั้งอยู่นี่ ลูกเจ้าคอยอยู่บ้าน หลานเจ้าคอยอยู่พี้ อย่ามัวหลีสิแล่นหนี กองบุญตั้งอยู่นี่ ทุกอย่างเพิ่นจัดสรร พี่นางพึ่ง พ่อใหญ่กึ่งกะดี กองบุญตั้งอยู่นี่ ทุกอย่างเพิ่นจัดสรร อย่าวนขวา อย่าวนซ้าย มาไวๆ ให้เจ้าด่วน พ่อใหญ่กึ่งเอิ้นเอาเมียเจ้าเด้อ ต่อไปนี้เจ้าบ่ได้เห็นหยังดอก บาดนี้เจ้าสิได้เห็นแต่ซื่อละ มาไวๆ ให้เจ้าด่วน หมอลำเอิ้น หมอลำสวน ผัวเจ้าเอิ้น ผัวเจ้าสวน มาฟังลำอยู่ลอกมาในชาวบ้านกะเปิ้นเห็น มาเด้อ อย่าวนขวา อย่าวนซ้าย มาไวๆ ให้เจ้าแล่น เสียงหมอลำหมอแคน เป็นสัญญาณบอกให้ฮู้ เป็นสัญญาณบอกให้ฮู้ พลุตะไลได้จุดแล้วได้ดังตึมอยู่กว้างบุญ ลูกเจ้าลงทุนสร้างเอาผลธรรมมาอยู่ทรง ตอนกลางเว็นพระเพิ่นเทศน์อานิสงส์ แม่นได้ยินมาแม่ใหญ่อ่อน ยัง นั่ง อย่าเอาผู้เฒ่าตากแดดเด้อ ขอบถิ่มอีหลีเด้อ ว่าเป็นหยังดอก โอ้ เราอยากมาอยู่ใกล้ๆ ฮ้าน มาไวๆ ให้เจ้าแล่น เสียงหมอลำหมอแคนเป็นสัญญาณบอกให้ฮู้ พลุตะไลได้จุดแล้วได้ดังตึมอยู่กว้างบุญ ผัวเจ้าลงทุนสร้างทำบุญอยู่ทรง ตอนกลางเว็นพระเพิ่นเทศน์อานิสงส์ แม่นได้ยินแน่บ่หรือไปข้างว่าอยู่ไส แม่ใหญ่พึ่ง อีพี่นางเอ๋ย วิญญาณเจ้า อย่าไปมัวเมาเล่นอยู่กลางดงพงป่าพี่นางเอ๋ย ฝูงงูเสือและช้าง งูเงี้ยวเสกาบกิน อย่าไปหลงลอยเล่นนะที่หลวงกว้างใหญ่ น้ำใสใสอาบแล้ว สิเคินเล่นบ่อยากมา โอ้ย น้อง พวกพ่อลุงแม่ป้าเบิดสุคนนี่ล่ะ พวกพ่อลุงแม่ป้าเพิ่นมาร่วมกองบุญ ว่ามาเด้อพี่นางเพิ่น ว่ามาเด้อ สมปรารถนา มาเด้อ ให้มากินข้าวปุ้นต้มไก่กับผัดหมูเด้อพี่เด้อ ทอดปลาทูของหวานกะลาบงัวกะมีพร้อม มีแกงหวานแกงส้ม นมกาแฟพร้อมโอเลี้ยง ข้าวละซองอ้อยจ้อย ข้าวละซองอ้อยอ้อยหวานจ้อยหน่วยบักโม อยู่ในโอมันขันน้ำใสงามๆ ให้เจ้าดื่ม มีหมากพลูให้เจ้าเคี้ยวสาแล้วจังค่อยไป วิญญาณเจ้าอย่าไปไวมาฟ้าว เซามีแฮงสาก่อน นั่งฟังลำอยู่นี่บุญแล้วจังค่อยไป ผัวเจ้าตกแต่งให้ทุกอย่างเพิ่นจัดสรร อัศจรรย์เด้น้อมากมายหลายล้น พี่นางพึ่งเป็นสิ้นไหมแพรฝ้าย เป็นสิ้นไหมแพรฝ้าย ลายงามงามไก่เจ้าเรียกนุ่งเอาเด้อ เป็นของทิพย์ล้วนๆ สิน้อมวนว่าส่งไป ลูกเจ้าตกแต่งให้ทุกอย่างเพิ่นจัดสรรพี่น้องเอ๋ยลูกเจ้าตกแต่งให้ทุกอย่างเพิ่นจัดสรรมีเสื้อลายหมอนฉีดสินมีไหมก็มาพร้อมลูกยินยอมหามาให้เป็นปัจจัยสิย่อเยินมาแม่ยายบัวออกมาสามขาสี่ขาออกมาอีแม่เอ๋ยเลยแฟนหมอลำแฟนคลับหมอลำแม่ยายบัว แม่ยายมานั่งอยืนรอๆแม่ยายอ่อนเนี่ย คู่แฝดข้าเจ้าไปฟังลำดีคืออย่างนี้ด้วยแต่สมัยแต่แข็งแรงมีแห้งคิงบัดเดี๋ยวนี้ก็ตั้งคนตั้งอ่อนไปแล้วมาพี่อย่ามาโฮมพี่ อย่ามา แต่งเก้าอี้ให้เนี่ยสะดอกกำลังสิลำเลืองในสังขารให้ฟังอยู่ในแม่ใหญ่เป็นเส้นไหมแพร่ฝ่ายลายงามงามไก่เจ้าเลือกนุ่งเอาเด้อเป็นของเทพล้วนล้วนสิยอ ม่วนให้ลาไป นี่มึงเนี่ยกังเว้นแสบๆเนี่ยกังโกบเบิ่งกันมาเอาปันไดบาทนี่ดีบ่ <laughs> อ้าวอันนี้บาทนี้เอาไว้นี่สะก้อนนั่นเนี่ยบาทเหลืออีกยุคครึ่งหนึ่งว่าท่านล่ำจบก่อนดอกมูสิทา มูสิทามูสิทามันหลายคนหลายหน้าหลายตาหลายปากเป็นอย่างปกติเอิ้นวิญญาณนี่เขาเจ้าสิเอิ้นตอนพุ่นดอกเด็กเด็กพุ่นดอกแต่ว่ามื้อนี้ฟ้าวเอิ้นเอามาไว้ตะกอนยานเล่าหนีก่อนสันแหมเกิดน้ำเล่าก็เลยเอิ้นมาไว้ก่อนเกิดน้ำพ่อใหญ่พึ่งก็เกิดโอ้พ่อใหญ่กึ่งก็เกิดพ่อใหญ่พึ่งพะนะ ก็เหลียวเห็นเงินนี่เลยแห้งคุบปากมันก็ได้ ขอบคุณค่ะ โอ้ยยอมมันเงินนี่ละเท่าจังบืนนี่แห้งพันเนี่ย เป็นตาได้ให้มันเฮียถึงเบิดซะหัน นับหนึ่ง ไปเอาละ ว่าแม่นข่อยเอิ้นเด้เท่านั้นเด้เอิ้น ไปหมอแค้นใจดี ไอ้นั่นมาเอาจันพะนะว่าแม่นข่อยเอิ้นเด้เท่านี้ก็เอิ้นคือกัน จันพะนะ จันรูปล้อละ จันรูปล้อลัดเทบาดเนี่ยหมอลำสุวรรณแท้บาดเนี่ยอ่อนสีกิ่งบาดเนี่ยจริงจังตึงตังเลยสวัสดิ์เอาขนาดนี้ฮะว่าเป็นหยังบาดเนี่ยว้าวไว้ซ้ำนี่สักก้อนอ้าวหมอแคน โอ้ยเนาะ คือยากเด้คือยากบาดเสียตายหมอแค่จะเอาขึ้น เศร้าก่อนซะก่อน ขอบคุณค่ะ สาธุอนุโมทนา อายุมั่นขวัญยืน สี่สา 50 ปีก็อย่าฟ้าวล่วง 80 ปี 100 ปีก็อย่าฟ้าวโรย ให้พวกเจ้ามีเงินล้านเงินแสน ฮะ เอานี่ เอามา 20 บาทนะ มาให้แลกเงินนี่พามา เนี่ย อันแลกให้นี้อยู่ไสมี เท่านี้สิแลกผ่านนะ เจ้าก็มาหาแลกนำตุข่อยให้เขาได้ 20 บาทหนึ่ง คันเจ้าบ่เอา 20 บาทอะ โอ้ย นั่นเด้อ เงิน 100 เจ้าไปทางนั้นเหรอเด้อ จะมาได้อยู่นำข่อยเด้อ เจ้าอย่าหลงสนของเจ้าของเด้อ เจ้าเราข่อยไป มันสิว่าอีกละ มา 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 ให้ไผแล้วอะ เอามาให้ไผบาดนี่ บักใดบ่ทันได้ เอาละ เอาลูกละ เบิ่งผู้ฟังลำเนี่ยล่ะฮะเนี่ย มีแต่รุ่นเดียวกันปั๊บ เอาโลด ผู้อยู่ทุ่งห่านกันรุ่นเดียวกันปั๊บ เอาโลดฮะเนี่ย โอ้ เฮาตายนี่สิมีผู้ลำให้ฟังตัวละหือ ฮะ ถ้าพวกเจ้าตายก็สิมีบ่ผู้ฟังลำให้ซั่นเด้เนี่ย พวกเจ้าบ่เอาพ่อใหญ่มาสู้ข่อยมาได้ดือ บ่ไหวแล้วแม่ตี โอ้ สาธุ อยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อใหญ่บุญมาเอ้ย หาเราเตียเราอยู่ดีมีแฮง วันที่ 9 เราสิเอาเจ้ามาลำอีกพะนะ สาธุ ให้ส่วงให้เซาให้เบาให้บาง พญากรรมคำเวรก็ดี นี่ล่ะคนเฮานี่มันสิย่างย่งย่งบ่แม่นซื่อดอกความตาย เวลาตายบ่ได้นัดหมายกับผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ เอามันสิได้ลำเด้อ คันเงินหลายปานนี้ มันก็ดีปานนี้ตัวพัน มาละ ขอบคุณค่ะ อันนี้แม่นลูกชายบ่ ลูกชายแม่ใหญ่บ่
มาสอกกำ ได้กำ
นั่นติลูกชายอ่ะ ตั้งใจเด้อล่ะเด้อ จังใดก็ตั้งใจ มื้อนี้เป็นมื้อบริสุทธิ์ผุดผ่อง เฮาสิได้ให้พ่อให้แม่ของพวกเฮา เฮาอย่าหลงอย่าเมา เฮาอย่าเซ่อ เดินเป็นหลักไว้ให้พ่อ พ่อแทบสิยืนบ่อยู่แล้ว ลูกต้องยืนเป็นหลักเนาะ แม่ใหญ่บัวเจ้าฮ้องไห้เฮ็ดหยังแม่ โอ้ โอ้ ตาย คึดฮอดแม่ใหญ่ปึ้ง บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง รู้ต้นชาติคึดนำกัน เอาอันนี้ พอละก็เอาสัตว์เอาละนอตา เอาละนอสัตว์ตาบากันจังหันจังหัน บังบังนังกันบังมังหัน บังบังนังกันบังไทยละพี่น้องฟังบังบังเป็นเป็นนั่นละ เปิ้นอัดดาบาดงดงตอนไว้หลวงใส่เขา ว่าสิเศร้าสมกับไปซอยสมดงใด อาสาจะละไม่ดาวเข้าดงดง นั่นนะพุทธนานานาทางนั่นนะเป็นสีเงินเงินสีเงินเดือนเดือนคำลำเงินไปลมพัดเป็นละไม่อ่อนเสียงวอนลมพัดเป็นละไม่อ่อนเสียงวอนอ่อนสมาธิโนดงฟังไปบ่ไม่ มีลำไปไกลบ้านนอนสมไปลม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 พัดมาเลยลมละสะพาละบ่ไหวออกจากหันได้ละมันเองอย่าไปขึ้นถึงไกลเกิน เป็นหยังละกันนั้นนั้นฉันสั่นลันน้อยลงห้อย พอเย็นคงทางนะพระพักเพียงเดียวทางสั่นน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 ะ อดสวานี เพิ่นพูดตีนแดง สิ้นหัวแดงตีนแดงนี่นุ่งคือกว่าสู่ตัววัว เอา แม่ยายอ่อนคือสิไปบ่ไหวแล้วเนาะแม่เนาะ แม่ยายบัวก็คือสิบ่ไหวแล้ว แม่ยายอบมาแต่บ้านทงมนเนี่ย สู้ซนกับไผไม่เกี่ยวเลย มา มึงมา ว่าซั่นติแม่ เอาปะ ไปเฮ้วเฮ้วอยู่หัน ให้ขาเต้นหลุดลงหัน พอจะได้เฮ้วซ้ำบ่ มันสิได้งานต่ออยู่ มันบ่ไหวเด้ อย่าไปแม่มันคักหลาย เอาละนี่ เปิ้นอัดดา ดอกต่อไม้ลองใส่เขา ว่าสีส้มส้มดอกก้อยส้มดมใด อาสาจะละไลดาวข้าเอิ้นเดินทางนั่นนะมุนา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  ทางนั้นนาเป็นสีเงินเงินเงินการเงิน เจ้าอารมณ์ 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 จังหวะลมพัดเป็นไม้อ่อนเสียงอ่อน อ่อนสวะเดนอดงป่าแปรปะน้องใหม่ มีนางไปไกลบาละนอนสมได้หอมลม นั่น นันนานันนาลมมันนามาพัดเรื่อยเรื่อยแล้วสะพัดเอาไว้ออกจากหันเด้อละมันเลี้ยวใหญ่ขึ้นเขตเขาเขินเป็นนันละกันนั้นนั้นสั้นสั้นดันดอยดงคอยพอเห็นคงค่านาตะพังเพียงอยากกาซีนันนานันนานันนาซีนันนานันนานันนาซีนันดาระเมนะมโนมาหน้าที่หลวงหลวงเดียวเดียวสื่อของเสริสารพัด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 ดอกไม้ดอกบัวดอกแพงปันบูนำมนวนเวียนวงขาดกลางบ้านมือเดี๋ยวไปทางเทพบุญบริบุญเป็นอย่างมีนันนานันนานันนามีนันนานันนานันนา มีนันดาราสัพพันเมนามาทั้งแค่เดียวเสียงน้ำนันนาตานหลอดฝนเด็ดเดียวมามาทางเสียงดังเสียงอินพันโลกตามกลางเบื้องการแกงนำมาแย่งหินกับอะไรตุนนำตุนฟังนันนานันนานันนาฟังนันนานันนานันนาฟังนันนาเสียงตุนตัดตะบะระกอนกอนหอนโอวะนะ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 ยอกอยู่อะไรจากลักป่าอากาศเงี้ยดูขิงเกินเคียงเสียงเต้นไปเราไปเห็นนะบะรุบะรุลังเงี้ยออกว่าเล่นโกเสียงทางบ้านเก่าหลังหน้าเนินหนาน้ำในเขื่อนแก่คันองค์การสิทธัตถะตัดเกสะพโนรีฟารทีต้นกวางอยู่เที่ยวบ้านหลวงปุ่นเงาไก่หน่อยสัวสุวรรณเนื้อสอกว่าเห็นทวนสูกันดีนอนลาเห็นหนอดห้อยมากันนกแตกกระสนุกเอาหลุมทำไว้ผูกหูไฟมาอยู่เที่ยวหมาสั้นตุงของโลกเวลาบาทมีนันหนาพระธาตุก็หุ่มของไว้กับพระโถกระป้าไม่ลมป้าให้โลละเอ็นอ่อนโลหาสีสัทธาทรงธรรมปากยอมเขียวกรอบหอมสั่นลกตกเต่าพ่อต้องกองป่าน้อยฉันปลูกมาค่อยตัดตะฟังน้องนานวล เป็นได อยู่ดีมีแห้ง ฮะ เออโอ้ย